ได้คัดเลือกผู้ที่มีความเหมาะสมที่สุด ได้แสดงศักยภาพและทัศนคติได้ดีที่สุดในระยะเวลาที่จำกัดนั่นก็คือ หกสิบ วินาทีก่อนที่ปิดสัญญาณไมค์นั่นหมายความว่าหมดเวลาในการตอบคำถามครับ
ใช่แล้วนะครับ ซึ่งคำถามนะครับจะเป็นคำถามเดียวกันกับทั้ง สาม คนนะครับ และแน่นอนสำหรับท่านแรกนะครับที่จะเข้าสู่การตอบคำถามในรอบ Final Question นี้ นั่นก็คือ บี เค เค หนึ่งศูนย์ ครับ ปานิสาสุทธิสว่างเขตพระนคร
เอาละครับ เราจะได้ลุ้น เราจะได้เชียร์กันอย่างสนุกสนาน และแน่นอนนะครับว่านี่คือ Final Questions ที่จะเป็นสิ่งที่วัดกันว่าใครกันครับ ที่สมควรที่จะเป็น Miss Grand กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบสาม แตกต่างไม่ตามใคร
และตอนนี้ครับผมขอเชิญเจ้าหน้าที่ของเราได้สวมหูฟังนะครับให้กับอีกสองคนครับ และตอนนี้ครับขอเชิญครับ กับ บี เค เค หนึ่งศูนย์ ปานิสาสุทธิสว่างเขตพระนครครับ ตั้งใจฟังคำถามดีๆนะครับ คำถามของคุณ ในรอบ Final Question นี้มีอยู่ว่า คุณสมบัติสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้นั้น นอกเหนือจากความสวยครบทั้ง สาม บี นั่นคือ Beauty Body and Brain คุณคิดว่าควรมีสิ่งใดเพิ่มเติมอีก และคุณมีสิ่งนั้นมากกว่าคนอื่นอย่างไร ถึงจะสามารถเอาชนะผู้เข้าประกวดจังหวัดอื่นได้ และเหมาะกับการได้รับตำแหน่งผู้ชนะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม อีกครั้งนะครับ คุณสมบัติสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้นั้น นอกเหนือจากความสวยครบทั้ง สาม บี Beauty Body and Brain คุณคิดว่าควรมีสิ่งใดเพิ่มเติมอีก และคุณมีสิ่งนั้นมากกว่าคนอื่นอย่างไร ถึงจะสามารถเอาชนะผู้เข้าประกวดจังหวัดอื่น และเหมาะกับการได้รับตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม หกสิบ วินาที เชิญครับ
สิ่งที่ควรมีนั่นก็คือ Beyond ค่ะ และอิงก็ Beyond มาเพื่อเป็นนางงาม แต่ไม่ใช่แค่นางงามที่ส่งเสียงให้กับประชาชนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นนางงามที่ให้ทั้งความสนุก ความเข้าใจ และคืนความสุขให้กับประชาชนทุกคนโดยไม่ต้องรอถึง แปด ปี หรือไม่ต้องมีคำถามว่าไม่รู้ไม่รู้ และอิงเชื่อว่าองค์กร Miss Grand Thailand นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร บนพื้นที่แห่งเวทีประชาธิปไตย อิงจะไม่ทอดทิ้งทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ กรุงเทพ บี ทู บี อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับคือคำตอบของเธอกับ บี เค เค หนึ่งศูนย์ ปานิสาสุทธิสว่างเขตพระนครครับ
เอาละครับ ถือว่าบริหารจัดการเวลาได้ดีภายในระยะเวลา หกสิบ วินาที และผู้เข้าประกวดท่านต่อไปครับ บี เค เค หนึ่งหนึ่ง แพรจุฑามณีภาราสิงห์จากเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายครับ ขอเชิญครับ ตั้งใจฟังคำถามนะครับ ผมจะอ่านคำถามสองรอบ คุณมีเวลา หกสิบ วินาทีในการตอบ คำถามมีอยู่ว่า คุณสมบัติสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้นั้น นอกเหนือจากความสวยครบทั้ง สาม บี คือ Beauty Body และ Brain คุณคิดว่าควรมีสิ่งใดเพิ่มเติมอีก และคุณมีสิ่งนั้นมากกว่าคนอื่นอย่างไร จึงจะสามารถเอาชนะผู้เข้าประกวดจังหวัดอื่น และเหมาะสมกับการครอบครองตำแหน่ง อีกครั้งนะครับ คุณสมบัติสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้นั้น นอกเหนือจากความสวยครบทั้ง สาม บี คือ Beauty Body และ Brain แล้ว คุณคิดว่าควรมีสิ่งใดเพิ่มเติมอีก และคุณมีสิ่งนั้นมากกว่าคนอื่นอย่างไร ถึงจะสามารถเอาชนะผู้เข้าประกวดจังหวัดอื่นได้ และเหมาะที่จะเป็นผู้ดำรงตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม หกสิบ วินาที เชิญครับ
ค่ะ ทุกภาคทุกจังหวัดมีสามอย่างนี้อยู่แล้ว และแพรเชื่อมั่นค่ะว่าความเป็นตัวตนของแพร รอยยิ้มของแพรจะสร้างความสุขกับประชาชนได้ เรามีตัวอย่างอยู่แล้วค่ะ คือปีที่แล้วพี่อิงฟ้า ปีนี้ก็จะมีแพรจุฑาที่ดังเหมือนอิงฟ้าแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ บี เค เค หนึ่งหนึ่ง จุฑามณีภาราสิงห์จากเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายครับ
ครับผมและอีกหนึ่งท่านของเราครับขอเชิญ บี เค เค หนึ่งแปด พิมจิราเจริญลักษณ์เขตลาดพร้าวและคำถามนะครับสำหรับ Final Question นี้นะครับ มีอยู่ว่า คุณสมบัติสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้นั้น นอกเหนือจากทั้งความสวย สาม บี Beauty Body and Brain คุณคิดว่าควรมีสิ่งใดเพิ่มเติมอีก และคุณมีสิ่งนั้นมากกว่าคนอื่นอย่างไร ถึงจะสามารถเอาชนะผู้เข้าประกวดจังหวัดอื่น และเหมาะกับตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม อีกครั้งนะครับ คุณสมบัติสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถคว้าตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ได้นั้น นอกเหนือจากความสวยครบทั้ง สาม บี คือ Beauty Body and Brain คุณคิดว่าควรมีสิ่งใดเพิ่มเติมอีก และคุณมีสิ่งนั้นมากกว่าคนอื่นอย่างไร ถึงจะสามารถเอาชนะผู้เข้าประกวดจังหวัดอื่น และเหมาะสมกับตำแหน่ง Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม หกสิบ วินาที เชิญครับ
สิ่งที่พิมมีมากกว่าคนอื่นนะคะ ก็คือประสบการณ์ทำงานค่ะ พิมเคยทำงานทั้งในวงการและนอกวงการ พิมมีศักยภาพหลากหลายด้าน และพิมมีความรู้ความสามารถที่จะต่อยอดองค์กรมิสแกรนด์ได้ เพราะฉะนั้น ถ้ารวมศักยภาพกับบุคลิกภาพของพิมนะคะ พิมเชื่อเลยค่ะว่าพิมไม่จมไม่หายไม่ตาย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแน่นอนค่ะ
และนี่นะครับคือคำตอบของ บี เค เค หนึ่งแปด พิมจิราเจริญรัตน์เขตลาดพร้าวนั่นเองครับ เรียกได้ว่านะครับหนักใจแทนท่านคณะกรรมการจริงๆครับคุณซีเกมครับว่าตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่สามคนสุดท้ายเท่านั้นนะครับและจะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวที่จะคว้ามงกุฎประจำตำแหน่งมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบสาม และจะเป็นแม่ทัพคนใหม่นะครับในการก้าวเข้าสู่เวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย Miss Grand Thailand สองพันยี่